ครับสวัสดีครับ เรามาชมการก่ออิฐนะนี่นะ ก็ใช้ผู้หญิงก่อนะครับนี่เราก็จะเจาะเสียบเหล็กไว้นะครับอย่างนี้นะฮะ ทุกๆ40เซนนะครับเราจะ เจาะเสียบเหล็กแล้วก็ใส่กาวอีพ็อกซี่แบบนี้นะครับ เราจะดิ่งนะนี่ดิ่งจากล่างขึ้นบนนะครับ อันนี้นะนี่ดิ่งมา นี่ฮะนี่ลูกน้องก็จะใช้ผู้หญิงนะครับ ใช้ผู้หญิงทำการก่ออิฐนะครับ หลังนี้ก็3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ นี่ ก่ออิฐหมดเลยอิฐแดงทั้งหมดนะฮะ ใช้อิฐแดงเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ก็ก่อไว้มากอยู่พอสมควร นะครับ ค่อนข้างชำนาญนะครับเพราะว่า เขาบริษัทเก่าคือเขาก่ออิฐอย่างเดียวนะฮะก่ออิฐโครงสร้างแล้วก็ งานก่อถือว่าเป็นงานผู้หญิงนะ แต่ถ้างานเหล็กแบบนี้งานโครงสร้างอย่างนี้งานเข้าแบบอะไรเงี้ยหรืองานหาลายจะเป็นงานของผู้ชายนะครับ เขาจะแบ่งประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ผู้หญิงก่อหมดเลยนะครับ เราให้ผู้หญิงก่อหมดเลยนะครับสวัสดีครับ